You're listening to RAMADICAL Podcast เรื่องไม่ลับฉบับหมอหมอที่แม้แต่หมอก็อาจไม่รู้
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ RAMADICAL Podcast Podcast ที่จะมารวมเรื่องไม่ลับฉบับหมอหมอกับออมใน episode ที่สามค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาพูดคุยในเรื่องการเรียนต่อสำหรับแพทย์ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักหรือว่าคาดไม่ถึงนะคะ นั่นก็คือเส้นทางการเป็นอาจารย์แพทย์นั่นเองค่ะ คือต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าเส้นทางการเป็นอาจารย์แพทย์เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่เส้นทางเดียว ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็มาติดตามไปพร้อมกับออมได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่คอนเทนต์ของเรานะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเรากันก่อนเลยค่ะ ซึ่งแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับประสบการณ์และก็คำแนะนำสำหรับเส้นทางการเป็นอาจารย์แพทย์ค่ะ ขอเชิญพี่ซีเกมแนะนำตัวคร่าวๆได้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อนายแพทย์ตุลธรสอดศรีนะครับอ่าหรือว่าชื่อเล่นชื่อพี่ซีเกมนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเป็นแพทย์ใช้ทุนชั้นปีที่สอง หรือเรียกง่ายๆว่า intern สอง อยู่ที่ภาควิชาปรีคลินิกนะครับ ที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ
เราก็ได้เจอกับพี่ซีเกมบ้างนะคะ เวลาที่เราแบบเรียน แบบพี่ซีเกมก็มาช่วยสอน พี่ซีเกมช่วยเล่าได้ไหมคะว่าแบบเส้นทางการไปเป็นอาจารย์แพทย์เนี่ยมีกี่เส้นทาง แล้วก็แต่ละเส้นทางเนี่ยเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
ยินดีเลยครับน้องออม ก็คือตอนแรกเนาะพี่ก็อยากจะให้เข้าใจคำศัพท์คร่าวๆก่อน เราจะได้ติดตามกันได้ในพอดแคสต์นี้อย่างเข้าใจเนาะ ก็คือคำศัพท์ที่เราควรเข้าใจก็คือ extern เนาะ extern ที่พูดถึงเนี่ยก็คือเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่หกเนาะ เป็นชั้นปีสุดท้ายเนาะ หลังจากนั้นนะครับก็คือจะจบไปเป็นแพทย์ใช้ทุน หรือว่าเรียกง่ายๆว่า intern นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะมีคนที่เรียนต่อก็จะเป็นแพทย์ประจำบ้าน หรือเรียกง่ายๆว่า resident นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการเรียนต่อไปอีกเนี่ยเราก็จะเรียกว่าแพทย์ประจำบ้านต่อยอดเนาะหรือว่า fellowship นะครับสำหรับเส้นทางในการเป็นอาจารย์แพทย์เนี่ยก็มีหลายมุมมองครับน้องออมก็คือเราอาจจะมองได้ว่าเป็นอาจารย์แพทย์ที่ไหนเนาะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนแพทย์อย่างเช่นรามาธิบดีหรือว่าเป็นโรงเรียนแพทย์ตามจังหวัดต่างๆครับ
ออมอยากรู้ว่าแบบเส้นทางแบบที่เป็นเส้นทางหลักๆแล้วแบบคนชอบใช้ยังมีประมาณกี่เส้นทางเหรอคะพี่
คร่าวๆก็มีประมาณสามเส้นทางหลักๆครับน้องออมเนาะส่วนใหญ่เนี่ยการเป็นอาจารย์แพทย์เนี่ยก็ถ้ามาในเส้นทางปกติเนี่ยก็คือเรียนจบหมอหกปีเนาะก็จะคือจบ extern นะครับเราก็ไปใช้ทุนต่อเนาะก็คือเรียกว่าเป็น intern เนาะซึ่งการใช้ทุนเป็น intern เนี่ยแล้วแต่สาขาว่าจากการจะกลับมาเรียนต่อเนี่ยต้องการ requirement กี่ปีครับหลังจากนั้นเราก็จะกลับมาเรียนเป็น resident หรือเป็นแพทย์ประจำบ้านแล้วก็เรียน fellowship หรือแพทย์ประจำบ้านต่อยอดหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้ใบ certificate แล้วเนี่ยก็จะมาสมัครเป็นอาจารย์แพทย์ต่อครับน้องออมส่วนเส้นทางที่สองเนี่ยก็จะอาจเป็นอาจจะเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างเร็วกว่าเส้นทางปกตินะครับก็คือเช่นเป็น แพทย์ใช้ทุนที่เรียกว่าเป็นแพทย์สี่เนาะแพทย์สี่เนี่ยเลขสี่ก็คือเป็นเลขสี่เลยเนาะก็คือแพทย์สี่เนี่ยเป็นโครงการผลิตอาจารย์แพทย์แบบรวดเร็วก็คือพูดง่ายๆก็คือจบปีหกแล้วก็คือเซ็นสัญญากับรามาธิบดีหรือว่าโรงเรียนแพทย์ต่างๆไปใช้ทุนหนึ่งปีเพื่อให้ได้ใบเพิ่มพูนทักษะแล้วกลับมาเรียน Resident เรียน Fellowship เลยครับแล้วก็เข้าสู่ระบบการเป็นอาจารย์แพทย์ต่อสำหรับเส้นทางที่สามเนาะก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะเห็นว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยหลังจบปีสามแล้วเขาแยกจากเราไปเรียนต่อชั้นปริญญาเอกเลยเนาะก็เรียกว่าโครงการ พี เอช ดี เอ็ม ดี เนาะในโครงการนี้เนี่ยก็เป็นโครงการที่เรียกได้ว่าจบทั้งปริญญาเอกแล้วก็จบหมอด้วยก็เลยได้ดีกรีไปทาง พี เอช ดี เอ็ม ดี เลยก็คือถ้าเกิดว่าจบโครงการนี้คร่าวๆแล้วเนี่ยมาผ่าน process การรองรับการเป็นอาจารย์แพทย์ต่อเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันครับน้องออมอันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆจริงๆแล้วอาจจะมีเส้นทางที่เยอะกว่านี้อีกเนาะแต่นี่เป็นสามเส้นทางหลักๆที่สามารถมาเป็นอาจารย์แพทย์ได้นะครับ
ค่ะออมก็ขอสรุปให้ผู้ฟังทุกคนได้รู้กันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ก็มีสามเส้นทางหลักที่เรารู้กันค่ะ ก็คือ อันแรกก็คือจะใช้ทุนครบหกปี แล้วก็เป็น intern แล้วก็เป็น resident แล้วก็เป็น fellowship ค่ะ ส่วนอันที่สองก็คือการใช้ทุน pre-clinic หรือว่าแพทย์สี่เรียนให้จบใช้ทุนหนึ่งปี แล้วก็กลับมาเรียนต่อ resident ส่วน fellowship แล้วก็แล้วแต่ที่ ส่วนอันที่สามก็คือเป็นแพทย์ พี เอช ดี เอ็ม ดี ก็คือจบปีสามแล้วแยกไปเรียน พี เอช ดี แล้วก็กลับมาเรียนแพทย์ต่อจนจบค่ะ แล้วการเรียนต่อปริญญาโทหรือว่า พี เอช ดี หรือว่าอะไรประมาณนี้เนี่ย มีสาขาไหนที่คนแบบให้ความสนใจเยอะที่สุดเหรอคะพี่ แล้วก็แบบมีสาขาอะไรบ้าง
ครับจริงๆแล้วเนี่ยการเรียน พี เอช ดี ต่อเนี่ยในระหว่างทางการเรียนแพทย์เนี่ยหลากหลายมากเลยครับน้องออมเนาะหลักๆก็คือเป็นสาขาที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สุขภาพอะเนาะในมหิดลเนี่ยก็เลือกเรียนได้หมดเลยประสบการณ์ของพี่เองเนี่ยเห็นเพื่อนๆไปเรียนต่อกันเยอะเนาะก็เช่น Physiology เนาะหรือสรีรวิทยาเนาะที่เราจะเรียนกันตอนปีสองปีสามนะครับหรือว่าจะเป็นอีกสาขาหนึ่งเช่น Immunology หรือว่าภูมิคุ้มกันวิทยานะครับหรือว่าจะเป็นสาขาที่น่าสนใจมากในปัจจุบันเช่น translational medicine นะครับหรือว่าเป็นสาขาที่เรียกได้ว่า from bench to bed นะครับก็คือเป็นการศึกษา พี เอช ดี ในระดับงานวิจัยเนาะจากแบบในห้องแลบแล้วก็มา apply ต่อในคนไข้เรานะครับหรือว่าจะเป็นสาขาอย่างเช่น medical engineering ก็ได้เหมือนกันครับน้องออมพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเราสนใจสาขาไหนในระดับปริญญาเอกในมหิดลเนี่ยก็สามารถเลือกเรียนได้เลยนะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือแบบเรื่องแบบ physio ก็คือเป็นอันดับหนึ่งเลยเหรอคะพี่ อันนี้คือแบบตกใจนิดนึงเพราะว่าแบบค่อนข้างใกล้ตัวเพราะว่าตอนนี้กำลังเรียนเกี่ยวกับสรีรวิทยาอยู่อะค่ะ
ใช่ อันนี้แล้วจริงๆแล้วแต่คนเลยครับน้องออม การเรียนระดับ พี เอช ดี เนี่ยก็คือแล้วแต่ความสนใจ เช่นถ้าเราแบบชอบ physio มาก เราอินมากตอนเราเรียนชั้นปีที่สองเนี่ย เราก็สามารถ explore เส้นทางนี้ได้เลยว่าเราจะไปยังไงได้ต่อนะครับน้องออม เราสนใจ physio มากแล้วก็อาจจะแบบเลือกตัดสินใจไปเรียนต่อ พี เอช ดี เลยอย่างเงี้ยครับ ก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่อาจจะไม่ได้มี ranking ว่าคนส่วนใหญ่ไปเรียนอะไรกันขนาดนั้นครับ ขึ้นกับความสนใจเนาะ
อ๋อ ก็คือแบบอันนี้ก็เป็นแบบอันที่พี่เห็นบ่อยๆแบบเห็นคนเรียนต่อเยอะๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ อันนี้ก็อีกคำถามจากออมนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นคำถามสำหรับคนฟังอยู่ก็แบบน่าจะสงสัยเหมือนกันก็คือ พี่ซีเกมเนี่ยมีแรงบันดาลใจทำไมถึงแบบเลือกเส้นทางแบบต่อไปถึงอาจารย์แพทย์เหรอคะ แล้วก็แบบรู้ตัวตอนไหนว่าอยากเป็นอาจารย์แพทย์ค่ะ
จริงๆเนี่ยถ้าให้พูดเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่เรียนมัธยมอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมีความฝันสองอย่างเนาะคือการได้เป็นหมอเนาะกับอีกอย่างนึงคือการเป็นอาจารย์ใช่ไหมครับแล้วเราก็โตมาแล้วก็ได้คิดได้มากขึ้นเนาะว่าแบบทำไมคนเราต้องมีความฝันแค่อย่างเดียวถูกไหมครับน้องออมเนาะบางคนอาจจะอยากเป็นหมอด้วยอยากเป็นวิศวะด้วยหรือบางคนอาจจะอยากเป็นหมอด้วยบวกกับการเป็นผู้บริหารด้วยอย่างเงี้ยครับซึ่งปัจจุบันรามาธิบดีเราก็มีหลักสูตรที่รองรับใช่ไหมครับพี่เป็นอีกคนนึงที่อยากเป็นทั้งแพทย์แล้วก็เป็นทั้งอาจารย์ด้วยเนาะพี่ก็เลยมีความฝันตั้งแต่เด็กว่าจะทำยังไงนะเราถึงจะเติบโตเป็นหมอได้แล้วก็ได้ช่วยสอนเด็กๆได้ช่วยสอนคนให้แบบมีความรู้มากขึ้นเพื่อไปประยุกต์ใช้แล้วก็ใช้ในการรักษาคนไข้ทั่วประเทศได้มากขึ้นครับน้องออมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ชอบติวชอบสอนชอบเขียนสรุปเนี่ยตั้งแต่ระดับมัธยมและแล้วก็มาชอบอีกในตอนแบบชั้นมหาวิทยาลัยด้วยครับก็เลยตอบโจทย์ชีวิตเลยกับการอยากเป็นทั้งหมอแล้วก็อาจารย์แพทย์ครับน้องออม
โอ้อันนี้ก็คือแบบเป็นเส้นทางที่ดีแล้วก็เหมาะกับพี่ซีเกมมากเลยค่ะ แล้วพี่ซีเกมใช้ track ไหนเหรอคะแบบในสาม track หลักหรือว่าเป็น track พิเศษอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ track ในการเป็นอาจารย์แพทย์อะค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าพี่ยังไม่ได้เป็นอาจารย์แพทย์นะครับเนาะแล้วก็ของพี่เนี่ยพี่มองอนาคตตัวเองไว้ก็คือก็คือการเรียนต่อนะครับเพื่อให้ได้เป็นอาจารย์แพทย์ตาม requirement ที่เคยบอกไปตอนแรกอะเนาะตอนนี้เนี่ยพี่เป็น intern สองเป็นแพทย์ใช้ทุน pre-clinic เนาะที่จักรีนฤบดินทร์นะครับก็ของพี่เนี่ยก็คือจะได้ในการเป็นแพทย์ใช้ทุนชั้น pre-clinic เนี่ยก็จะได้มีประสบการณ์สอนน้องๆด้วยเนาะได้มีประสบการณ์การทำวิจัยด้วยเนาะแล้วก็ได้อยู่ในวงการการศึกษาด้วยนะครับส่วนนี้เนี่ยพี่คิดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความฝันของพี่เนี่ยเข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองไประหว่างทางด้วยครับ
ถ้าแบบสมมติว่าออมหรือว่าแบบน้องแซกหรือว่าแบบทีมงานเนี่ยสนใจอยากเป็นอาจารย์แพทย์ขึ้นมาเนี่ยพี่คิดว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเหรอคะสำหรับแบบปีหนึ่งหรือว่าชั้นพรีคลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเรามีความฝันใช่ไหมพี่เป็นคนหนึ่งที่มีสิ่งที่ยึดมั่นในชีวิตก็คือถ้าเรากล้าที่จะฝันเนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบกับความฝันนั้นนะครับก็คือถ้าเรากล้าที่เราจะคิดแล้วว่าเราอยากเป็นอาจารย์แพทย์ใช่ไหมเราก็น่าจะเริ่มมองหนทางว่าแบบทำยังไงบ้างเราถึงจะได้เป็นอาจารย์แพทย์เนาะอย่างแรกก็คือเราต้องจบแพทย์ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องตั้งใจเรียนเนาะแล้วก็เนี่ยอย่างการเริ่มต้นเข้ามาฟังพอดแคสต์ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกทางนึงที่เป็นใบเบิกทางให้เราได้เข้าใจ เส้นทางในการเติบโตไปเป็นอาจารย์แพทย์ได้มากขึ้นครับน้องออมเนาะ
งั้นตอนที่เรียนนี่คือแบบก็คือเกรดดีไหมอะคะอันนี้คือคนอะชอบคิดว่าแบบการเป็นอาจารย์แพทย์ก็น่าจะเป็นแบบแนวแบบเออเกรดน่าจะดีมากๆแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างหลากหลายครับน้องออมคือคนเราเนี่ยก็อาจจะมีประสบการณ์ต่างๆเข้ามาในช่วงชีวิตที่ต่างกันในช่วงที่เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเนาะบางคนอาจจะมีช่วงล้มไปบ้างได้เกรดแบบไม่ดีบ้างแต่ว่าเขามีความตั้งใจแล้วเมนเทนความตั้งใจแบบนั้นเนาะพี่ว่าคนแบบนั้นก็มีคุณสมบัติในการจะเติบโตเป็นอาจารย์แพทย์ได้เหมือนกันเนาะขึ้นกับความฝันแล้วก็ความมุ่งมั่นของเราครับน้องออมพี่มองอย่างนั้นนะครับ
อืมก็คือขอให้ทุกคนมีความพยายามต่อไปนะคะทุกคน จากที่ออมไปหาข้อมูลคร่าวๆมาเนี่ยออมเห็นว่ามันมี track พิเศษก็คือแบบใช้ทุนเป็นผู้ช่วยอาจารย์แพทย์ชั้นพรีคลินิกอะค่ะ คือออมอยากถามพี่ซีเกมว่า track นี้มันมีลักษณะเป็นยังไงบ้างเหรอคะพี่
ครับก็คือการเป็นแพทย์ใช้ทุนชั้นพรีคลินิกที่เป็นผู้ช่วยอาจารย์แพทย์นะครับก็คือลักษณะงานเนี่ยก็จะเป็นลักษณะงานที่น้องๆเห็นเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นการช่วยเขียนเคสเนาะที่เอามาจากประสบการณ์ในชีวิตจริงเนาะนำมาช่วยสอนในชั้นพรีคลินิกนะครับแล้วก็อาจจะแบบช่วยดูข้อสอบบางอย่างด้วยแล้วก็ช่วยเตรียมในการติวน้องๆด้วยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่น้องๆอาจจะยังไม่ได้เห็นเพราะช่วงสถานการณ์โควิดเนาะก็คือเป็นการ assist lab ต่างๆด้วยนะครับซึ่งใน track นี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่ในรามาเนาะจุฬากับศิริราชที่เป็นโรงเรียนแพทย์ใหญ่ๆเนี่ยใน track นี้เนี่ยค่อนข้างเป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับ
คือ track นี้จำเป็นต้องไปเป็นอาจารย์แพทย์จากโรงเรียนที่แบบโรงเรียนแพทย์ที่เราจบมาไหมอะคะ
จริงๆไม่จำเป็นเลยครับน้องออมก็คือถ้าเราสนใจที่ไหนเนี่ยหลังจบ extern เนี่ยเขาจะประกาศรับสมัครกันทั่วไปเลยเช่นถ้าเราอยากไปอยู่ immunology ที่จุฬาลงกรณ์เราก็สมัครได้ครับ
โอ้ก็คือแบบค่อนข้างแบบอิสระเลยแล้วอันนี้ต้องแบบมีทำวิจัยไหมอะคะ
ก็คือการเป็นผู้ช่วยอาจารย์ในชั้นพรีคลินิกอะครับก็คือเป็นโอกาสในการที่เราจะมีโอกาสในการทำวิจัยมากขึ้นเนาะแต่ก็แล้วแต่คนบางคนอาจจะแบบสนใจงานวิจัยด้วยหรือบางคนสนใจในงานสอนอย่างเดียวเนาะถ้าเราสนใจทำวิจัยด้วยเนี่ยเป็นโอกาสดีเลยในการที่เราจะเดินเข้าไปหาอาจารย์ชั้นพรีคลินิกคนไหนก็ได้แล้วบอกไปว่าเรามีคำถามวิจัยที่เราสนใจนะเราขอทำได้ไหมพี่ว่าเป็นโอกาสที่ดีมากในการที่เราจะได้แบบ explore เรื่องราวในแบบหมายถึงว่าโอกาสในชีวิตใหม่ๆรวมถึงประสบการณ์ใหม่ๆด้วยล่ะครับน้องออม
ก็คืออยากทำก็ทำได้หรือว่าไม่อยากก็แบบก็โอเคอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นของของจักรีนฤบดินทร์เองเนี่ยเรามองว่างานหลักเนี่ยก็คือเป็นงานด้านการสอนอยู่แล้วครับน้องออมแล้วก็เราจะมองเป็นสามส่วนส่วนที่สองเนี่ยก็คือเป็นด้านงานวิจัยซึ่งแล้วแต่คนและแล้วแต่ความสนใจของแต่ละคนและส่วนสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องงานบริการก็คือการไปตรวจคนไข้ในผู้ป่วยนอก โอ พี ดี อย่างเงี้ยครับน้องออมหรือว่าการอยู่เวร อี อาร์ อย่างเงี้ยครับ
ถ้าสมมติว่าอยากสมัครนี่คือแบบต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเหรอคะเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้เลยหรือเปล่า
อ๋อจริงๆถ้าเป็นแพทย์ใช้ทุนพรีคลินิกเนี่ยเขาจะรับสมัครกันตอนปีหกเลยครับน้องออมอาจจะยังไม่ต้องรีบเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้ก็ได้เนาะก็คือตอนนี้ก็เราก็ตั้งใจเรียนไปก่อนแล้วก็หาว่าเราอยากจะทำอะไรในอนาคตก็เพียงพอแล้วครับแล้วก็ตอนปีหกก็ตัดสินใจไปสมัครถ้าเราสนใจนะครับ
อืมก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็คือ extern เสร็จแล้วก็ค่อยหาที่เปิดรับสมัครนะคะอีกอย่างนึงนะคะพี่ก็คือแบบอาจารย์แพทย์หรือว่าอาจารย์แพทย์ใช้ทุนชั้นพรีคลินิกเนี่ยจะต้องแบบมีการเรียนต่อปริญญาโทหรือปริญญาเอกไหมอะคะ
อันนี้เนี่ยไม่ไม่ไม่ได้บังคับครับน้องออมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากในอนาคตเราอยากเป็นอาจารย์แพทย์ชั้นพรีคลินิกเนาะแล้วก็ร่วมกับตอนนี้เราเป็น intern หรือเป็นแพทย์ใช้ทุนพรีคลินิกเนี่ยเราอาจจะสามารถคุยและตกลงกับสถาบันนั้นได้ว่าเราจะขอทุนไปเรียนในด้านพรีคลินิกด้านไหนที่เราสนใจอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นปริญญาโทหรือปริญญาเอกเนาะแต่ไม่ได้บังคับครับ
อ่ ตอนนี้เราก็ได้พูดถึงเส้นทางการเป็นอาจารย์แพทย์ไปหลายเส้นทางแล้ว ก็ยังมีอีกเส้นทางหนึ่งที่เป็นเส้นทางที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากมหาวิทยาลัยมหิดล นั่นก็คือทุนมหิดลวิทยาจารย์นั่นเองค่ะ ว่าแต่ทุนนี้เนี่ยคือทุนอะไรเหรอคะพี่ซีเกม
ครับเพราะเท่าที่พี่ทราบนะครับก็คือคร่าวๆเนี่ยก็คือเป็นทุนที่สนับสนุนเนาะนักศึกษาในมหาวิทยาลัยมหิดลเนาะไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาแพทย์ทันตแพทย์หรือว่านักศึกษาคณะเภสัชนะครับที่สนใจจะทำงานวิจัยด้วยคือพูดง่ายๆคืออยากเรียนทั้ง พี เอช ดี แล้วก็ เอ็ม ดี ด้วยครับแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีการสนับสนุนทุนส่วนนี้เนาะแต่ว่าเรื่องรายละเอียดเนี่ยพี่ทราบว่าน้องออมเนี่ยพอจะหาข้อมูลมาเยอะและเดี๋ยวให้อยากให้เล่าให้เพื่อนๆฟังเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะวันนี้ออมก็ได้หาข้อมูลมาเผื่อเพื่อนๆกันแล้วนะคะ โดยข้อมูลที่ออมหามาเนี่ยก็จะมีการรับสมัครนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ปีที่สาม แล้วก็ผู้ที่สำเร็จการศึกษาแล้วค่ะ โดยนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะคะ ก็จะต้องมีเกรดไม่ต่ำกว่า สามจุดห้า มีงานวิจัย มีการวัดระดับภาษาอังกฤษค่ะ ส่วนชั้นปีที่สามนะคะ ก็ต้องมีคะแนนสอบในวิชาที่กำหนด มี portfolio ที่แสดงงานวิจัย แล้วก็มีการสัมภาษณ์จากคณะอาจารย์ค่ะ ส่วนผู้ที่สำเร็จการศึกษาแล้วนะคะ ก็ยังต้องรอดูกันต่อไปค่ะ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้รู้เส้นทางสู่การเป็นอาจารย์แพทย์แล้วเนี่ย ลักษณะการทำงานของอาจารย์แพทย์เนี่ยต่างจากแพทย์ทั่วไปยังไงบ้างเหรอคะพี่ซีเกม
ครับถ้าพูดถึงอาจารย์แพทย์กับแพทย์ทั่วไปเนาะก็คือแพทย์ทั่วไปเนี่ยก็จะเน้นงานบริการครับก็คือการตรวจรักษาคนไข้เป็นส่วนใหญ่ครับการเป็นอาจารย์แพทย์เนี่ยก็จะอยู่ใน academic area เนาะก็คือจะมีภาระหน้าที่ในการสอนนักศึกษาแพทย์ด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงยังมีงานบริการและอาจจะมีงานวิจัยด้วยทางการศึกษาและงานวิจัยด้านการรักษาคนไข้นะครับส่วนความแตกต่างของอาจารย์แพทย์ชั้นพรีคลินิกกับอาจารย์แพทย์ชั้นคลินิกเนี่ยอาจจะแตกต่างกันในแง่ของบทบาทหน้าที่อาจารย์แพทย์ชั้นพรีคลินิกส่วนใหญ่ก็จะสอนเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นพรีคลินิกครับก็คือจะเป็นในส่วนของ basic science แล้วก็ความรู้ต่างๆที่จะนำมาใช้มากขึ้นในการรักษาคนไข้สำหรับนักศึกษาชั้นพรีคลินิกในอนาคตส่วนอาจารย์แพทย์ชั้นคลินิกเนี่ยก็จะเน้นในการสอนการตรวจร่างกายการซักประวัติการรักษาคนไข้นะในระดับชั้นคลินิกอะครับก็คือในระดับชั้นปีสี่ปีห้าปีหกให้นักศึกษาแพทย์เนี่ยสามารถไปเผชิญโลกในชีวิตจริงนำความรู้ชั้นคลินิกเนี่ยไปรักษาคนไข้ได้ประมาณนั้นครับน้องออม
อ๋อ ก็คือมีเพิ่มเติมเรื่องงานสอนเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็คือถ้าเป็นอาจารย์แพทย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แพทย์ชั้นคลินิกหรือพรีคลินิกเนี่ยก็จะมีภาระหน้าที่เรื่องงานสอนเพิ่มมากขึ้นด้วยครับสุดท้ายนี้เนี่ยพี่พี่อยากบอกน้องๆทุกคนว่า ถ้าสักวันหนึ่งเนี่ยเราเป็นคนที่มีความฝันเนาะเราก็ต้องกล้าที่จะรับผิดชอบกับความฝันนั้นไม่ว่าเราจะเป็นคนเก่งหรือว่าเราจะเป็นคนที่ไม่ได้เก่งมากแต่เมื่อใดก็ตามที่เรามีความพยายามเรามีความชัดเจนและมีความมุ่งมั่นกับความฝันของเราการเป็นอาจารย์แพทย์ก็อาจจะไม่ได้ไกลเกินเอื้อมรวมถึงการจบเป็นแพทย์ที่ดีสักคนหนึ่งก็อาจจะไม่ได้ไกลเกินความฝันของน้องๆทุกคนครับก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนได้เติบโตกับเส้นทางการเป็นหมอที่ดีหรือสำหรับน้องบางคนที่อยากเติบโตเป็นอาจารย์แพทย์ก็ขอให้วางแผนและก็คงไว้ซึ่งความมุ่งมั่นและความฝันของเราไว้ครับสู้ๆนะครับน้องๆขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ซีเกมมากๆนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้มารู้จักเส้นทางการเป็นอาจารย์แพทย์กันแล้วนะคะทุกคน ก็จะเห็นได้ว่ามันมีหลายเส้นทางมากๆตามความเหมาะสมหรือว่าความชอบของเราเลยค่ะ แล้ววันนี้เราก็ยังได้รู้จักทุนที่ได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยมหิดลเพื่อการเป็นอาจารย์แพทย์นักวิจัยโดยเฉพาะด้วยค่ะ และวันนี้ออมก็ขอขอบคุณพี่ซีเกมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ข้อมูลที่มีประโยชน์และน่าสนใจกับพวกเราใน episode นี้ค่ะ ก่อนจะจบ อี พี นี้ไปเราขอฝากแบบสอบถามเพื่อนำไปพัฒนาและวัดผลการตอบรับของรายการให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งสามารถสแกนผ่านทาง คิว อาร์ Code หรือลิงก์ที่ขึ้นไว้ได้เลยนะคะ สำหรับ episode ใหม่นั้นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรและจะลับแค่ไหน สามารถติดตามได้ผ่านทาง YouTube RAMSC Official และ Spotify RAMADICAL Podcast ทุกวันศุกร์หนึ่งทุ่มค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้ากับออมนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ